ไม่รู้กดอะไรแล้วทีนี้
ให้ครูแสดงให้ด้วย
ถ้าเกิดมีผู้ประสบภัย
ให้ครูท่านได้แสดงให้ด้วย
ที่อยู่ภายใต้พื้นที่ตึกถล่มอะไรพวกนี้นะครับเวลาเขาเคาะเสียงหรืออะไรเงี้ย
นี่ อ่าฐานเนี่ยใช้ในการค้นหา
มันก็สามารถ ทำให้เราสามารถได้
คนห้าครับ
เหมือนว่า
ได้รู้
มีรับแจ้งมีคนติดในอาคารใช้ตัวเนี้ยเป็นกล่องมันมันจะกินเป็นรูปกล่อง
แต่ละด้านเนี่ยนะครับ
เพื่อใช้ค้นหาถ้าว่ามีคนอยู่ในปุ๊บมันจะแสดงภาพ
กางออกไปได้ประมาณห้าเมตรสิบเมตรนะครับ เราก็จะ
แต่ฐานเนี้ย
ค่อยๆขยาย
จับอุณหภูมิความร้อนหาต้นเพลิง
ครับ ครับ
เปิด อีกตัวหนึงคือมันสามารถกล่องตัวนี้ข้อดีก็คือสามารถบันทึกเป็นวิดีโอได้
อ๋อ
อืม
อ๋อบันทึกวิดีโอได้
จับ หน่วยปรับเป็นองศาเซลเซียสให้เรา แต่ถ้าเป็นกลองบางยี่ห้อมันจะเป็นฟาเรนไฮต์แสดงมัน
ฟาเรนไฮต์
ตารางนะครับตีตารางเข้าไปเรื่อยๆ
จะยาก
ฟาเรนไฮต์
เราสุ่มก่อนจากกว้างเรามาหาแคบไปเรื่อยๆหาจุดศูนย์กลางใกล้
อันนี้คนห้า
ใช่
ที่สุด
ซูมเข้ามา
นะครับเพื่อที่จะ
ครับ
อ๋อดูมา
ซูมเข้ามานะ
อ๋อ
อ่า เนี่ยซูมเข้ามาไกลได้สามระดับ
อ๋อตามระดับเลย
อืม
แล้วสีเขียวนี่บันทึกวิดีโอไหม
นั้น
แสดงว่าในนี้จะ